สำหรับลูกค้านะคะที่เห็นรถตัว G เวอร์ชันนี้แล้วนะคะ สนใจนะคะสามารถโทรสอบถามดาวได้เลยนะ
You and I know you ain't about that life.
Drop, drop, drop with me now. Drop with me now. Drop, drop, drop with me now. Drop with me now.
สวัสดีค่ะ พบกับช่างนับดาวโตโยต้าอีกครั้งนะคะ วันนี้ดาวมาพร้อมกับ Fortuner Leader G นะคะ ในเวอร์ชัน GR Sport นะคะ มาดูกันเลยค่ะว่า Fortuner Leader G ตัวธรรมดานั้น สามารถแต่งให้เป็นเวอร์ชัน GR Sport หล่อๆ ได้ยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะ นี่โลโก้แก้วค่ะ โลโก้แก้วแถมให้เลยนะคะ เป็นเซตที่แต่งทั้งหน้าหลังแล้วก็มีไฟนะคะที่จัดให้กับลูกค้านะคะ ไฟแบบ Legender เลยนะคะ ไฟแบบ Legender แล้วก็แบบ GR Sport นะคะ ด้านล่างนะคะ แต่งเป็นชุด GR Sport ด้านหน้านะคะ ของแต่งทั้งหมดเป็นของแท้โตโยต้านะคะ เน้นว่าเป็นของแท้โตโยต้างานทุกชิ้นแต่งในโชว์รูมไม่มีการเคลื่อนรถออกจากนอกโชว์รูมแต่อย่างใดนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็กรอบไฟนะคะ กรอบไฟตัดหมอกนะคะที่มีเขี้ยวสีขาวหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะคะ ว่าคันนี้จัดเต็มขนาดไหนค่ะ มาดูในส่วนด้านข้างนะคะ หล่อๆเลยนะคะ ด้วยการอัปเกรดล้อเป็นล้อ GR Sport นะคะ มาหล่อๆด้วยขอบ 20 เลยนะคะ แล้วก็พิเศษยิ่งกว่านี้นะคะ เรามีการทำคิ้วตรงนี้นะให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นสีเดียวที่เป็นสีขาวเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างต่อมานะคะ จะเป็นคิ้วโครเมียมนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งคิ้วโครเมียมนะคะ เป็นของแท้จากโตโยต้านะคะ และที่สำคัญนะคะ เอกลักษณ์ของโตโยต้านครธนของเราเลยนะคะ เป็นการทำสีหลังคาดำนะคะ ที่เป็นการทำสีตัวรถนะคะ มีการจดทะเบียนขาวดำถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจในส่วนนี้นะคะ แล้วก็มีการติดกันศาสตร์กรอบรองนะคะ ส่วนชายบันไดก็ยังเป็นชายบันไดตัวเดิมของ Leader G อยู่นะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าดูข้างๆได้เลยนะคะ หล่อเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้วยเวอร์ชัน GR Sport ค่ะ มาในส่วนของด้านหลังค่ะ ตัวนี้ด้านหลังที่ลูกค้าเห็นเลยหล่อๆจะเป็น diffuser หลังนะคะ ที่เป็นสีดำนะคะ แล้วก็โลโก้ GR นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นคาดเอวสีขาวนะคะ ให้เหมือนตัว GR Sport เลยนะคะ แล้วก็โลโก้แก้วนะคะ แล้วก็พิเศษตรงนี้นะคะ ที่จะเป็นสปอยเลอร์พร้อมตัดกับสีขาวให้เหมือนตัว GR Sport เลยค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่เห็นรถตัว G เวอร์ชันนี้แล้วนะคะ สนใจนะคะสามารถโทรสอบถามดาวได้เลยนะคะกริ้งกลางกริ้งกลางโทรมาได้นะคะ ว่าอยากได้ตัว Leader G เวอร์ชัน GR Sport ตามที่ดาวรีวิวในคลิปนี้เลยนะคะ จัดให้ได้ตามที่รีวิวนะคะ ลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถโทรสอบถามดาวได้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ไหนนะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่นะคะ โอนจองผ่านบริษัทนะคะ ปลอดภัย 100%นะคะ เพียงแค่ลูกค้าแจ้งมาว่าอยากได้ Leader G เวอร์ชัน GR Sport นะคะ เซตนี้คุ้มมาก ๆ หล่อมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็สนใจสอบถามตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ วันนี้ ลากันกับคลิปนี้ไปก่อน คลิปหน้ามีอะไรให้ดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ สวัสดีค่ะ